สวัสดีครับ พบกับ Nine Rider อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Nmax 155cc กันนะครับว่า มันขับดีไหมทำอะไรไปบ้าง มันทำอะไรได้อีกนะครับ แล้วก็ตกแต่งใส่อะไรไปบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นผมบอกไว้เลยนะครับว่าผมไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพนะครับ ก็ ถูกผิดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวชิ้นแรกเรามาดูนี่ก่อนเลยครับ ชิวครับ ชิวนี้ชิวเดิมมันก็จะประมาณสั้นเท่านี้ครับ ก็อันนี้ก็เปลี่ยนชิวมาแล้วเป็นทรง HC1 ครับ มันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ เวลาขี่ลมก็ จะไม่โดนตัวเราครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ตัวเราไม่เมื่อยครับผม นะครับ แล้วก็ มีทำสีครับเนี่ย ทำสีแต่ก่อนมันเป็นสีขาวครับ แล้วก็ผมก็ ทำสีเป็นสีชมพูครับ ทีแรกจะทำเป็นสีชมพูแล้วอย่างเงี้ย สีมันเปลี่ยน มันก็เลยกลายเป็นสีม่วงครับ ตามที่เห็นนะครับ หรือไม่รู้เพื่อนมองเป็นสีชมพูเปล่า นะครับ มาดูข้างล่างครับ ข้างล่างผมก็จะทำสีล้อเป็นสีชมพูครับ สีเดียวกันกับสีที่ทำอยู่ด้านบน ตรงนี้ ครับ นี่ครับ นี่ครับ เบรกก็จะเป็นเบรกระบบ ABS ครับ ทั้งหน้าและล้อหน้าและล้อหลังครับ นี่ครับล้อนี้ใช้สีเป็นสี แห้งช้านะครับ ที่เขาใช้พ่นรถใหญ่กันนะครับ เพราะว่ามัน ทนนาน ผมเคยใช้สีกระป๋องมาพ่นแล้วสีมันตกครับ ผมก็เลย เพื่อนกันก็เลยให้เขาพ่นให้ นะครับ เดี๋ยวก็มีอะไรอีกครับ นี่ครับ ก็จะเป็น การ์ดแฮนด์ครับ ซ้ายขวา นะครับการ์ดแฮนด์ อันนี้มันก็มีข้อดีมันนะครับเพราะว่า เวลาเราชนกระจกรถใหญ่ครับแทนที่มือเราจะโดน กระจกอยู่ตรงนี้ มันก็ดันชนตัวนี้ก่อน นะครับมันก็ทำให้มือเรา ปลอดภัยได้นิดนึงนะครับ นี่ ก็มีน้องๆถามว่าสปอตไลท์พี่ใช้ยังไง มันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลย ก็ผมว่าการใช้งานมัน ค่อนข้างจะดีนะครับในที่มืดเพราะว่า ไฟสปอตไลท์ดวงนี้ นะครับคู่นี้ครับ ใช้แล้วรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นกว่าไฟของที่ติดรถมาครับเพราะว่าที่ผมไปทริปอีสาน5วัน แบบค่ำไหนนอนนั่นมันมืดนะครับ ก็ต้องใช้ไฟตลอด มันก็สว่างดีครับ ก็ไฟนี้มันก็จะมี3 step นะครับ นี่ครับเปิดสวิตช์ ก็นี่ผมทำสวิตช์ไว้ข้างล่างนะครับนี่ ไว้ใกล้ๆมือติดไว้ตรงนี้นะครับ ก็ step แรกนะครับ มันจะเป็น ไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงแล้วก็ไฟ strobe light ครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟต่ำ อันนี้ต่ำครับ ต่อไปก็จะเป็น strobe light เป็นแบบกระพริบ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะทำงานพร้อมกัน2ดวงเลยครับ ก็เวลาเราจะเปิดเป็นไฟต่ำปุ๊บ เราก็กดมาอีกทีหนึ่ง นะครับมันก็จะค้าง ดีครับ รถผมไม่ได้ทำอะไรมากเลยครับ ก็มีชุดล้อหลังครับ ล้อหลังก็ทำสี เป็นสีชมพูครับ นี่ครับ แล้วก็มีกันตกครับแล้วก็ทำเป็นสีชมพู นะครับพ่นใช้สี อันเดียวกันครับ ที่พ่นล้อนะครับ และส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะมี ไปดูไมค์กันก่อน นะครับ ข้างหน้าก็ เข็มไมค์ก็เปิดสวิตช์ขึ้นมา แปะ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะบอกเป็นน้ำมันนะครับ E เห็นไหมครับ E แล้วก็ F นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น กิโลเมตรว่าเราวิ่งได้กี่กิโลแล้ว แล้วก็ข้างล่าง ก็จะเป็นเลขไมล์นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดกุญแจ เปิดใหม่ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นไฟผ่าหมาก กดตรงนี้ ไฟผ่าหมากมันก็จะทำงานครับ100 กว่าบาทครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่ เป็นที่ชาร์จสำหรับ รถยนต์ครับ ที่ผมเอามาดัดแปลงแล้วก็ประยุกต์ ใส่เข้าไปในเจ้า NMAX นะครับ ก็ชาร์จได้ครับ เวลาออกต่างจังหวัดก็ไม่มีไฟแล้วก็เสียบชาร์จได้เลย 1 รู 2 รู 3 รูครับ นะครับ ไอเหล็กตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไว้ที่เกี่ยวพวกเคส แล้วก็ยึดโทรศัพท์ยึด GPS อย่างนี้ครับ เวลาผมไปทำงานไปเที่ยวผมก็จะยึด GPS ไป นะครับ มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ล่าสุดครับก็ได้ไปทำเครื่องมาแล้ว ก็ได้ ไปทำชามมานะครับ แต่เม็ดเดิม นะครับ แล้วก็ ขยาย ลิ้นเร่งนะครับ เป็น 32 มิล นะครับ ก็สเปคเดิมๆมันของเจ้า NMAX นี่ก็จะเป็น 155 cc นะครับ 4 วาล์ว นะครับ แล้วก็เป็นเสื้อสูบไดอะซิลนะครับ ก็ทนทานครับ ใช้ได้ ออกทางไกลนี่ไม่ต้องห่วงครับ ก็ถ้าขี่ยืนพื้นอยู่ประมาณ101เนี่ย101 120เนี่ย สบายครับ ก็ไม่ฝืนเครื่องมาก เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็ ยางนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยางหลัง ยางหลังนี่ผมไปเปลี่ยนใหม่มาแล้ว ยี่ห้ออะไรก็เดี๋ยว ค่อยไปหากันเอาเองนะครับ ก็ ยางเดิมนะครับ มันก็มีข้อเสียว่าผมรู้สึกว่ายางเดิมอ่ะมันเบรกไม่อยู่นะครับ ก็ผมก็เลยไปเปลี่ยนเนี่ยใส่ยี่ห้อนี้มาแทน มันก็ขนาดมันก็ใหญ่ๆขึ้นกว่าของเดิมครับเป็น 140/60 ครับ ข้างหน้าก็ ใกล้เคียงกันกับข้างหลังครับ ก็เปลี่ยนมาแล้วรู้สึกว่ามันก็เข้าโค้งมันหนึบกว่าเดิมครับ แล้วก็แต่ขนาดยางมันก็เท่าเจ้าฟอร์ซ่า300เลยครับ ขนาดเท่ากันเด๊ะ แล้วก็มีกันดีดครับนี่มันอยู่ข้างใน กันดีด นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ โดยส่วนตัวผมว่าเจ้า NMAX เป็นรถที่ ใช้งานดีครับ ไม่ค่อยงอแง อารมณ์ขี่นี่แบบ feeling แบบ รถสปอร์ตนะครับผมไม่เคยขับรถสปอร์ตนะครับแต่ผมรู้ว่า ขับแล้วมันสปอร์ตนะครับ เวลาเข้าโค้งก็ไม่ต้อง change เกียร์ก็สามารถ เข้าโค้งแบบเนียนๆไปได้เลย นะครับ ก็ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ